สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Novaling RO อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแนวทางการเล่น Genetic ในปี 2021 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในปี 2021 เนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้า skill rebalance มาตามที่เขาวางแผนไว้จริงๆนะ Genetic จะเป็นอาชีพที่โดน nerf ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับสายปายาที่ไว้ล่าบอสลงร้อยชั้นอะไรทั้งหลายนะครับ ก็สาย cannon จะเป็นอาชีพที่โดดเด่นขึ้นมาแทนนะครับ โอเค เราไม่ช้าเลยนะครับมา สรุปโดยย่อของอาชีพ Genetic ที่ใส่กันนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นของที่เราจะใส่อีกนานแสนนานเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ก็คือเจ้าตัว Hero Trade Mail นี่เองครับ เจ้าตัว Hero Trade Mail เนี่ย มันจะให้ stat กับเรา ถ้าเรามี stat ถึง 90 นะครับ สมมุติ strength 90 เพื่อนๆก็จะได้ stat บวก 1 ทุกๆ 2 อัปเกรดนะครับ สมมติตีบวก 4 ก็ได้ stat strength 2 อะไรประมาณนี้ ก็คือนี่ผมตีบวก 10 ก็ได้ status เนี่ยอยู่ที่ 5 นะครับ ก็คือได้ strength 5 INT 5 DEX 5 อะไรประมาณนั้น VIT ยังไม่ถึง 5 นะ ว่าไปเปลี่ยน restat เอา VIT มาลงแทนแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวปลายาโดน nerf แล้วไง <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับที่ใช้ได้แบบยาวๆเลยคือเจ้า Hurricane Fury นะครับ ตอนนี้ Hurricane Fury ราคาก็ไม่ค่อยแพงแล้ว เพื่อนๆสามารถไปจับจองกันได้เลย อีกอันนึงที่ออกมาเมื่อไม่นานนี้สามารถดูตังค์เพื่อนๆไปเยอะมากเลยนะครับ ก็คือเจ้าปีกดำนี่เองครับ ปีกดำเนี่ย op สุดของมันอยู่ที่ 433 นะครับ 433 ก็คือเลเวล10 นะ เป็น EA เลเวล10 เลเวล10 ทำให้ตีไกลแรงขึ้น 20% บวกการ์ด main bat อีก 12% นะครับ อันนี้ผม DEX 110 ก็คือบวก 12% นะ ก็คือตีแรงไกลแรงขึ้น 32% นะครับ ยังไม่รวมของปีกอีกทุกๆ 20 DEX ก็อีก 12% ทำให้ไกลเป็นเท่าไหร่ละวะ <laughs> อันนี้ 12 อันนี้ 20 32 บวก 12 นะครับ ก็กลายเป็น 46% นั่นเอง 44% ก็คือยิงแรงโคตรๆเลยนะ อันนี้ stat มันจะต่าง IO นิดนึงครับ อันนี้เป็น all stat บวก 1 นะ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นรายการโด nerf ของทาง Genetic นะครับ <laughs> เอา nerf ก่อนดีกว่า เพื่อนๆจะได้สบายใจนะครับว่ามัน nerf อะไรนะ <laughs> นั่นก็คือ nerf เจ้า skill ปายานะครับผม ปายาหรือว่า Acid Bomb นั่นเองนะครับ ผมขอเปลี่ยนหน้าจอนะครับ จะได้อ่านไปพร้อมกัน โอเค ผมขอเป็นหลักๆแล้วกันนะ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ ก็คือเจ้า Acid Bomb เนี่ย จะเปลี่ยน Damage Type เป็น Long Range Physical นะครับ คือปัจจุบันเนี่ย การปายา มันจะเป็นคำนวณ 2 อย่างนะ คือเป็นทั้ง Magic แล้วก็ Physical นะครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนั้น ลองไปปาที่ดันป่านะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่มันกันเวทอย่างเดียว แล้วก็กันกายอย่างเดียว แต่ว่าปายาเข้าทั้ง2อย่างนะครับ คือมันเป็นไฮบริด แต่ในอนาคตมันจะ nerf เป็น long range physical ครับ คือเป็นตีระยะไกล physical ธรรมดาเหมือน Ranger ยิงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไม่ ignore นะครับ ไม่ ignore hit แล้วฟรีนะครับ หรือว่า hard defense แล้วนะครับ ก็คือหมายความว่ายิ่ง เป้าหมาย defense เยอะเนี่ยเราก็จะปาเบาลงนะครับ หรือว่าเป้าหมายฟรีเยอะเราก็จะปาไม่โดนแทนนะครับ อันนี้นี่หนักมาก ลองไปเจอเซซิล AT Up ดูก็ได้ คือปาไม่โดนเลยนะ อย่างนี้แน่นอน แล้วก็ change skill element from force neutral นะครับ to weapon element นะครับ ก็คือเราจะปาเป็นธาตุได้นะครับ ตาม weapon element เลยคือตามอาวุธของเรานะ ก็คือสมมุติเคลือบน้ำมาก็ปาเป็นธาตุน้ำเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะได้โบนัส damage จาก int และก็ target width นะครับ อันนี้คือเหมือนเดิม int จะเป็นเหมือนก่อนตอน pre renewal หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะ เดี๋ยวเรามา rebalance ก่อนเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ พอดีทาง IO มันก็ยังไม่อัพนะ ไม่รู้ว่ามันจะขนาดไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ SP ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็มี cooldown 0.15 วินิดเดียวนั้นนะครับทำให้ปารัวไม่ได้นะ เมื่อก่อนปารัวได้เพราะว่ามันเราทำแค่ลด delay แล้วว่าปารัวได้แล้ว แล้วก็เป็น10ฮิตโอเค อันนี้ไม่ต้องไปสนใจ โอเค ที่เลเวล10แรงขึ้นนะครับ เป็น 200 2,000%เมื่อก่อนมันแค่ 1,000%มั้งผมจำไม่ผิด โอเค แล้วก็สำหรับสาย Guild War ก็ได้โชคร้ายนิดนึงครับ คือมันจะเอา item Bomb Creation แล้วก็ item Sling ออกทำให้ปากกล้วยทำให้คนอื่นนั่งไม่ได้แล้วนะ แต่ Hell Plant นี่รู้สึกว่าดีขึ้นนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าสาย Guild War เขาใช้กันหรือเปล่าก็คือทำให้ damage มันแรงขึ้น อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น Guild War นะครับ แล้วก็จะมี potion ใหม่ขึ้นมาที่น่าสนใจก็คือจะมีเจ้าเพิ่ม damage ไกลแล้วก็ damage ระยะไกล 15%นะครับ เป็น 500 วินาที อันนี้สายทำยาก็ต้องทำกันนะครับ ของหาไม่ยากใช้ Excel Seed หาได้จาก Geffen Magic Tournament นะครับ แล้วก็ Red Herb ก็รู้กันเนอะ <laughs> ตามนั้น แล้วก็เด่นๆเลยนะครับ ที่เขาจะปรับเนี่ยคือ skill class Cannon นะครับ คือเหมือนจะบังคับให้เราไปเล่น skill class 3มากขึ้นนะ Class Cannon เนี่ยจะมี Hard Animation Delay นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับมาให้ดู ถ้าเรายิง Cannon เนี่ย ถ้าเราไม่ cancel animation นะครับ มันก็จะมี delay มันจะเป็นท่ายกนิ้วของมัน เห็นไหม มันจะมีท่ายกนิ้วอยู่ เวลายิงออกไป อะไรประมาณนั้น คือมันมี delay แล้ว แต่มันจะหนักกว่าเดิมอีก เป็น 0.6 วิมั้งผมจำไม่ผิด ก็คือจริงๆ ประมาณ มันก็ประมาณที่เราใช้อยู่นี่ครับ ตอนนี้ที่เราใช้อยู่นะ แล้วก็ damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะครับ คือยิ่งเลเวลเยอะเรายิ่งยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เด็ดสุดเลย คืออัปเดต Int and Class Remodeling Damage Bonus to Int หารด้วย 6 ลบด้วย Class Remodeling Skill Level คือ Skill Level 5 นะสูงสุด ก็คือ Int เต็มเต็มครับผม คือยิ่ง Int เยอะยิ่งยิงแรงโคตรโคตร อันนี้เขาให้ดูนะครับ ก่อนปรับ patch เลเวล1ยิง 60 เลเวล5ยิง 300 หลังปรับ patch ยิงเป็น 1,750 ก็คือแรงขึ้นกว่าประมาณ 6.5 เท่าได้ไหม 5.5 เท่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ คือแรงขึ้นประมาณตีกลมๆ 6 เท่าครับ ยิงแรงขึ้นมา 6 เท่าถ้าเพื่อนๆยิงประมาณ 60,000 อ่ะติงเอาง่ายๆดีกว่า ยิงประมาณ100,000ยิงเป็น 600,000 แม่งดูเวอร์มากเลยแต่ผมว่าจริงๆมันคงไม่ขนาดนั้นหรอก แล้วก็นะครับ โฮมุนคุสเนี่ยก็มีการอัปเดตนิดหน่อยๆนะครับ นิดหน่อยจริงๆนะ ก็คือเอาตัวที่เราใช้กันนะครับ คือเจ้าเซล่าเนี่ย Painkiller จะมีเป็น 10 เลเวลแทนนะครับ ระยะเวลาเป็น 120 วินาที การ damage ได้ 2,000 เหมือนเดิม แล้วก็เจ้าสกิล Needle of Paralysis นะครับ จะไม่มี delay นะครับ คือกดได้รัวๆ แล้วมันจะแรงขึ้นด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนเจ้าเด็กขวดเราเองนะครับ เจ้าขนมถ้วยของเรา Lava Slide 9x9 ก็คือกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่นับฮิตแล้วเมื่อก่อนจำได้ไหมครับว่ากลางไว้ที่ดันออฟเดินมาหลายๆตัวแม่งไม่ทำงานแล้ว อะไรประมาณนั้นคือมันจะไม่นับฮิตแล้วครับ โดนทุกตัว แล้วก็เจ้าสกิล Pyroclastic นะครับ หรือว่าเจ้าเคลือบไฟนั่นเอง เปลี่ยนเป็นเลเวล10นะครับ ระยะเวลา 240 วิรู้สึกจะเท่าเดิมนะ ผมขอไอ้ถ้วยมันไล่ดิ 240 วิก็ 6 นาทีนะ โอเคมันนานขึ้นครับ อันนี้ จะว่ามันดีก็ไม่ดีนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนอาวุธไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็เปลี่ยน equipment อะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเจ้าเคลือบเนี่ย มันจะไม่ทำลายอาวุธหลังจากที่ duration หมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครใส่ขวานกระบองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ถ้าใครใส่ดาบเนี่ยเจ้าดาบแดงอะไรเงี้ย เวลา skill นี้หมดอาวุธมันจะแตกนะครับ แต่ว่าพอปรับใหม่เนี่ยเขาจะเอาในส่วนนี้ออกก็คือมันก็ดีขึ้นนะก็คือใช้ดาบแดงถือโล่ได้นะครับก็คือถึกขึ้น และที่สำคัญนะครับ คือมันจะไม่เปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุไฟแล้วนี่คือเป็นอาวุธธาตุไฟแล้วนะครับ เนี่ยตีเบาลงเลย ใส่ลูกธรรมดาปะเนี่ยตีเบาลงเลยครับ <laughs> พอเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุไฟแล้ว และจะไม่มี Hammer Fall ที่มันเป็น auto cast เวลาเรากดตีธรรมดาแล้วนะครับ ก็แย่ลงนะ แต่ว่าโฮมุนคุสก็มีอัปเดตคือเลเวลของโฮมุนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 175 นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับไอ้เหี้ย175 ต้องเปิดดันออกอีกนานขนาดไหนวะเนี่ย คือเขาจะปรับวิธีการได้ EXP จากโฮมุนคุสนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอ่านที่เซิร์ฟไทยเราเห็นใช่ไหมโฮมุนคุสจะได้รับการแบ่งค่าประสบการณ์จากเจ้าของ 10% นะครับ แต่ว่าคือตอนนี้มันยังไม่เป็นอย่างนั้น แต่ระบบนี้มันเข้ามาแล้ว เท่าที่เห็นนะคือมันเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆส่ง quest ป้าย 3 ล้านเนี่ย เจ้าถ้วยจะได้ EXP 300,000 นะครับ ก็คือมันเยอะมาก คือจะเก็บ EXP โฮมูลง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วก็เลือดกับตัวเลือดกับเลือดเลือดกับ SP เนี่ยมันจะเยอะขึ้นมากๆเลยนะ ผมเห็นที่เขาโพสต์รูปกันคือโฮมูลเลือด 300,000 <laughs> แต่ว่าวิธีเรียกมันจะเปลี่ยนไปนะครับ คือเราไม่สามารถใช้ skill อะไรพวกนี้ได้แล้วนะ เวลาจะใช้เนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้า seed อะไรสักอย่างครับอันละ 60,000 เพื่อเรียกมันออกมา อยู่ได้ประมาณ 1,800 วินาที หรือประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นนะ เพราะว่ามันอึดขึ้นขนาดนั้นก็ได้แล้ว แล้วก็เจ้าถ้วยเนี่ยมันรีอะไรนะ รีเลือดค่อนข้างไวนะครับมันตายยากแล้วล่ะอึดกว่าผมอีกเอาจริงให้ดู status <coughs> โอ้ยขออภัยครับ defense แม่ง472อะโคตรถึก <laughs> ดูเจ้าของอะ defense 223โอ้ยถ้วยเอ้ย <laughs> โอเคครับคือหลักๆเขาจะปรับประมาณนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาพร้อมกันเลยหรือเปล่าคือสายของคาร์ทอร์นาโดครับคาร์ทอร์นาโดตอนนี้เนี่ยคือเราแทบไม่ได้ใช้เลยถูกไหมอีกหน่อยมันจะปรับให้แรงขึ้นมากๆเลยนะครับ รวมถึงเจ้า การ์ดทูเฟเมลของแลบ5ก็เปลี่ยนเป็นคาร์ทอร์นาโดจากคาร์แคนนอนแล้วก็เจ้าชาโดอาชีพก็คือบวกคาร์ทอร์นาโดรัวๆเลยครับคือคาร์ทอร์นาโดแม่ง OP สุดอะไรประมาณนั้นแต่ผมลองเล่นแล้ว มันก็ยังไม่แรงขนาดนั้นไม่รู้ว่าผมต้องไป ใช้เจ้า Two Female 3ใบหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นๆดูนะครับเพราะว่าคาร์ทอร์นาโดเนี่ยจะ base ตาม strength นะแต่ว่าคาร์แคนนอนจะ base ตาม INT คือมันจะแบ่งสายเล่นกันไปเลยอะไรประมาณนั้น โอเคครับอันนี้คือเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับของ Genetic ในปี 2021 นะครับก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆลง Tomb of Fallen นะครับหรือ Biolab 5 นั่นเองนะครับแล้วถึงวิธีการทำหมวก ทำอะไรพวกนี้ด้วยดูว่ามันเถื่อนขนาดไหนเราจะลงไหวหรือเปล่า อันนี้ผม จะพาไปลงเพื่อนๆไปลงนะครับแต่ว่าคือไม่ได้เล่นนานแล้วครับตอนที่เล่นครั้งนั้นก็คือเจเนมันโกงมากนะคือมันสามารถ คิดธาตุสอนได้นะครับคือแม่งโกงโกงบอกเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้า อาจจะไม่นานเกินรอนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างว่างทีเดียวเพราะว่าโควิดทำให้ออกไปทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ